ไปดูเรื่องราวดีๆกันบ้างค่ะ เป็นเรื่องราวของชาวบ้านค่ะ ที่เขาอยากจะช่วยทั้งคุณหมอพยาบาล ป้องกันโรคโควิด -19 ค่ะ ตอนนี้หน้ากากอนามัยขาดแคลนเหลือเกิน
ครับ
เขาก็เลยค่ะสั่งทำเครื่องพิมพ์หน้ากากอนามัยด้วยเครื่องพิมพ์3มิติไปดูกันค่ะว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ โดยแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ตอนนี้ต้องเผชิญกับคนไข้แล้วก็ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงโรคปอดอักเสบ ที่เกิดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 กันจำนวนมาก หน้ากากอนามัยก็ไม่เพียงพอหลายท่านนะคะ
ครับ
แพทย์หลายท่านต้องใช้หน้ากากอนามัยแบบผ้าแทน งานนี้ค่ะชาวบ้านคนหนึ่งเขาก็เลยอยากจะช่วย ปิ๊งไอเดียค่ะ มีเครื่องพิมพ์3มิติพอดี ออกแบบและสั่งผลิตหน้ากากป้องกันสารคัดหลั่งนำมาประกอบกับแผ่นใสที่หาซื้อได้จากร้านขายเครื่องเขียนรวมๆแบบนี้ต้นทุนไม่เกิน 40 บาทมอบให้แพทย์กับพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์นำไปใช้ร่วมกับหน้ากากอนามัยระหว่างปฏิบัติหน้าที่ได้เลย
ครับ
โดยคุณกิรติคำคงอยู่ชาวพิษณุโลกนะคะ ก็เล่าว่าการทำหน้ากากป้องกันสารคัดหลั่งเป็นแนวคิดการลงมือทำของคุณวันโชคพิรมอยู่
เออ
โดยตัวเองกับคุณวันโชคเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยแหมตอนนี้สถานการณ์มันค่อนข้างตึงเครียด
ครับ
การแพร่ระบาดโรคติดต่อร้ายแรงมันเกิดขึ้นทั่วโลก แต่แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยต้องรับมือกับไม่มีหน้ากากเพียงพอ ก็เลยตั้งใจจะสร้างหน้ากากป้องกันสารคัดหลั่งเนี่ยมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆนำไปใช้ในการปฏิบัติงาน
โอ้โหนี่เจ๋งเนาะเออ
ไอเดียดีนะคะแล้วก็มีจิตอาสาด้วย
ครับ
โดยหน้ากากป้องกันสารคัดหลั่งเนี่ยสั่งพิมพ์ขึ้นมาจากเครื่องพิมพ์3มิติ แล้วก็ทำจากพลาสติกคุณภาพ แต่ว่ามันใช้เวลาทำค่อนข้างนาน 2 ชั่วโมงเนี่ยได้ชิ้นหนึ่ง
อื ม ครับ
วันหนึ่งเนี่ยก็ได้แค่ 20 ชิ้นเท่านั้น
งานละเอียดไงครับ
แต่คุณภาพดีไง
อืม
ล่าสุดค่ะ พอทราบข่าวทั้งแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งในจังหวัดต่างจังหวัดเนี่ยก็ต่างติดต่อขอรับอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เขาก็พยายามเร่งผลิตหน้ากากนะคะ ไปแจกจ่ายกับโรงพยาบาลที่ต้องการมีการแจกไฟล์แบบหน้ากากด้วยสำหรับใครเนี่ยมีเครื่องพิมพ์3มิติอยากจะช่วยเหลือ
อ้อ ไม่หวง
เอาไฟล์ไปเลย
เอาไปเลยไปใช้ได้เลยนะครับ
ใช่ ห้ามนำเขาบอกงี้ให้ไฟล์ฟรี แต่ให้ไปช่วยเหลือเท่านั้นอย่านำไปจำหน่ายนะ
เออ
และก็ใครนะคะสามารถสนใจมีเครื่องพิมพ์3มิติไปดาวน์โหลดได้เลยที่ Facebook ของคุณกิรติคำคงอยู่เควินเบียร์ค่ะขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วช่วยกันนะคะ
โอ้โหนี่ ออกแบบไอเดียดีๆด้วยนะฮะแล้วยังให้แบบอะไรนะดาวน์โหลดไฟล์ด้วยเออ
ให้ไฟล์ฟรีสำหรับใครมีไงช่วยกันจะได้ปริมาณเยอะขึ้นค่ะ
ฮะ นี่แหละฮะในยามที่เรากำลังเจอสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ยังเห็นมุมดีๆนะหลายพื้นที่ก็พยายามช่วยกันนะฮะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ